วันนี้พบกับ channel นิวโมโลห้า
พี่ก่อน channel ค่ะ พี่นาจ้าชนะค่ะ
อันนั้นเป็นตัวประกอบนะคะ
ปีค่ะ
ส่วน อ่ะเหรอ มีด้วยเหรอ ไม่เคยติดตามเพื่อนก็มีคนหนึ่งชีไม่สนใจเราก็ช่างชีไปค่ะ ก็เดี๋ยวพวกเรามาพบกับพวกเรานะคะ ในวันศุกร์ที่โรงเรียนเกษตรธรรมวิทยา พวกเราจะมาเต้นเพลง
ดิวแนะค่ะ
ของ ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมี feat อีกคนนึงเนาะก็คือเฮียซูซ่าแฟนเจ๊ไฝนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะอัดคลิปให้ดูนะคะ ก็ขอโทษนะคะ ไอ้คุณบีมข้างหลังหลบไปเนี่ย
ได้ที่คลิปของ pimmiko แล้วก็รีโมอโลฮาได้นะคะ เพราะว่าสองคนนี้เขาไม่ค่อย
เขาไม่ค่อยลงค่ะ เขามีไว้เพื่อส่องพวกเราค่ะ
ใช่
ใช่ไหมคะแล้วคุณก็เมนค่ะ
ใช่
โอเคค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกับ channel พวกเราได้ในคลิปของวันศุกร์เนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืม subscribe และ
กดไลค์ด้วยนะคะ
แชร์นะถ้าชอบอ่ะ
ก็อันนี้เป็นคลิปแนะนำตัวนะ เดี๋ยวจะมีคลิปแนะนำตัวของพวกเราสามคน ส่วนคนนู้นปล่อยเขาไปค่ะ โอเคค่ะ
และคอมเมนต์ด้วยนะคะ
ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย ไปจริงแล้ว สวัสดีค่ะ